สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคล วันนี้ไข่ดาวได้นำ รวบรวมข้อมูลตัวเลขนะคะ เป็นแนวทางของสำนักต่างๆ ที่มีสถิติตัวเลขเดินดีเข้าต่อเนื่องมาให้เก็บข้อมูลกันต่อนะคะ สำหรับเจ้าแรกนะคะจะเป็นของหวยมังกรเมรัยนะคะ ของเจ้านี้นี่เข้า ต่อเนื่อง4งวดซ้อนนะคะ สถิติดีมากๆเลยนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ 83 กับ 15นะคะ ทั้งบนและล่างเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้นะคะ ของมังกรเมรัยนะคะให้ คู่ ท่านว่าแรงจัดนะคะ 3 กับ 5 นะคะ จับชุดคู่ 2 ตัวนะคะ 3 1 3 2 3 4 3 6 3 7 5 1 5 2 5 4 5 6 5 7นะคะ ระวังพลิกนะคะ 8 กับ 9 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวนะคะ 8 1 8 2 8 4 8 6 8 7 9 1 9 2 9 4 9 6 9 7 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของมังกรเมรัยนะคะ เรามาติดตามกันต่อนะคะว่างวดนี้นะคะจะเข้าเป็น งวดที่ 5 นะคะ ต่อเนื่องกันอีกหรือไม่นะคะ สำหรับ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ ของอาจารย์ธีรเดชนะคะ ของอาจารย์ธีรเดชสถิติดีต่อเนื่องนะคะเรามาดู ของ ย้อนหลังกันนะคะ ของอาจารย์ธีรเดชนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้า2งวดติดต่อกันเลยนะคะ2ตัวตรง2ตัวโต๊ดนะคะ สถิติดีต่อเนื่องนะคะสำหรับของอาจารย์ธีรเดชนะคะ ของงวดที่ผ่านมานะคะวันที่16 ตุลานะคะก็เข้า3883นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะ สำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะหวยของอาจารย์ธีรเดชนะคะจับคู่ชุดตัวเลขในตารางดำนะคะ เป็นชุด3ตัวนะคะ ได้แก่729 792 297 279 927 972 624 642 246 264 426 462 ค่ะ 526 562 265 256 652 625 249 294 492 429 924 942 นะคะ 497 479 974 947 749 794 926 962 269 296 692 629 นะคะ อันนี้จะเป็นจับคู่ชุด 3 ตัวนะคะ สำหรับ ชุด 2 ตัวนะคะ ที่จับคู่จากเลขตารางดำนะคะได้แก่ 76 75 72 74 79 67 65 62 64 69 57 56 52 54 59 27 26 25 24 29 27 46 45 42 49 นะคะ นี้จะเป็นแนวทางหวยของอาจารย์ธีรเดชนะคะ ถ้าท่านไหนที่ติดตามของท่านนี้อาจารย์ธีรเดชอยู่นะคะ ก็เก็บข้อมูลตัวเลขไว้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือน้อยนะคะ ของเจ้านี้ก็ งวดที่แล้วนะคะ เข้า2ตัวโต๊ดนะคะ เข้า 83 นะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ของอาจารย์เสือน้อยให้ งวดนี้เด่น 1 นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 821 215 นะคะ ชุด 2 ตัว 12 15 18 นะคะ แล้วก็เด่น 7 นะคะ ลอย1กับ 7 นะคะ 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ 8 1 7 0 8 1 7 นะคะ ก็คือ 4 ตัวนี้นะคะ จะมา 2 ตัวนะคะ ค่ะขอขอบคุณนะคะ เจ้าของข้อมูลทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สนับสนุนช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ